บทที่สิบเก้าสระไอไม้มลาย หอ ลอไอไหล ปอไอไป อไอไอ ฝอไอไฝ หอลอไอไหล ดออกอดอก มอไอไม้ไม่โทไม้ ดอกไม้ ทอไอไถ นออานา ไถนา ขอไอไข่ไม่เอกไข่ กอไอไก่ไก่ไม่เอกไก่ ไข่ไก่ ฟอไอไฟ ฟออาฟาไม่โทฟ้า ไฟ ฟ้า รอองอ รองไม่โท ร้อง หอไอไหไม่โทให้ ร้องไห้ ชอไอชัย ยอโอ โย ชัยโย